ฉันจะให้พ่อสินเป็นคนเข้ามาดูแลกิจการทั้งหมดแทน
ไม่นะเจ้าค่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วย
ทำไมจะไม่เห็นด้วย พ่อสินเป็นลูกชายคนโตและคนเดียวของฉันนะ
แต่พ่อเกื้อทำงานที่นี่มานานกว่า รู้งานมีประสบการณ์มากกว่าทำไมคุณพี่ถึงไม่ให้พ่อเกื้อรับกิจการต่อแทนคุณพี่ล่ะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องพูด
คุณพระเจ้าคะ คือ สินเพิ่งกลับมายังไม่มีประสบการณ์ ให้พ่อเกื้อช่วยดูแล้วก็คุณเดือนเป็นที่ปรึกษาดิฉันว่าเหมาะสมแล้วนะเจ้าคะ
ที่แม่พูดก็ถูกนะครับคุณพ่อ ถ้าเกิดว่าให้ผมจัดการเรื่องทุกอย่างคนเดียวมันอาจจะไม่ไหวนะครับ
ถ้างั้น เอาอย่างแม่อิ่มว่ากันแล้วกัน
นี่คุณพระไม่ได้ปรึกษาแม่อิ่มเลยหรือเรื่องที่จะยกกิจการท่าเรือให้พ่อสินดูแล
ถ้าปรึกษาก็คงจะห้ามทัน
แล้วทำไมแม่อิ่มถึงไม่อยากให้พ่อสินมาดูแลกิจการแทนคุณพระล่ะ
แม่พุ่มรู้แล้วยังจะถามอีกถ้าเกิดให้พ่อสินดูแลกิจการทั้งหมดตอนนี้คุณเดือนก็คงจะไม่พอใจมากแล้วก็หาทางกลั่นแกล้งสินอีก ให้คุณเดือนเป็นที่ปรึกษาดีแล้วจะได้เป็นการให้ความสำคัญกับเธอ